หม่อมหลวงพลอยนภัส ลีนุตพงษ์ คลอดแล้ว ทายาทพันล้านคนล่าสุด เรียกว่ามีข่าวดีฉลองตรุษจีนเลยทีเดียว เมื่อหม่อมหลวงพลอยนภัส ลีนุตพงษ์ ภรรยาคนสวยของอภิชาติ ลีนุตพงษ์ เจ้าพ่อนำเข้ารถซุปเปอร์คาร์รายใหญ่ รวมถึงเป็นผู้จำหน่าย lambogini อย่างเป็นทางการ ได้คลอดลูกชายทายาทคนที่สองอย่างปลอดภัยทั้งแม่และลูก โดยงานนี้คุณแม่ขวัญ หม่อมหลวงพลอยนภัส ได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว เพื่อเป็นบันทึกเล็กๆ ให้กับการให้กำเนิดทายาทคนที่สองว่า น้องแทนมารายงานตัวครับผม แข็งแรงมากๆครับ นอนกอดกับแม่ เพิ่งโดนปลุกมาหม่ำๆ แม่เลยมีโอกาสมาแนะนำตัวครับ ผมเกิดวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงเช้า น้ำหนัก สามจุดเจ็ดศูนย์สี่ กิโล ยาว ห้าสิบสอง เซนครับ แม่กับผมขอตัวไปนอนกอดกันต่อนะครับ ครอก แม่ผมเพลียมาก Celebonline ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวลีนุตพงษ์และขอให้แข็งแรงทั้งแม่และลูกนะคะ